สุรวิทยาคารเป็นสถานศึกษาขึ้นชื่อลือชาการกีฬาแข่งขันไม่มีใครสู้พันตูโรงรัน
โรงเรียนสุรวิทยาคาร ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2452 อาศัยเรียนที่วัดจุมพลสุทธาวาส โดยมีชื่อว่าโรงเรียนประจำจังหวัดสุรินทร์ ปีพุทธศักราช 2456 กระทรวงธรรมการได้แต่งตั้งนายอูเกตสิริ มาเป็นธรรมการจังหวัดคนแรกของจังหวัดสุรินทร์ และได้เป็นครูใหญ่คนแรกของโรงเรียน จากนั้นได้ย้ายที่เรียนไปที่ศาลาโรงธรรม วัดบูรพาราม และที่ตั้งศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ในปัจจุบัน แล้วจึงได้ย้ายไปสร้างอาคารหลังใหม่ที่ปัจจุบัน ในวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2481 ชื่อว่าโรงเรียนประจำจังหวัดสุรินทร์วันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2494 กระทรวงธรรมการได้เปลี่ยนชื่อจากโรงเรียนประจำจังหวัดสุรินทร์เป็นโรงเรียนสุรวิทยาคาร
เราแข่งขันชัยชนะเป็นของเรา
นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา โรงเรียนได้ก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านอาคาร สถานที่ สิ่งแวดล้อม การจัดการศึกษา ด้วยความร่วมมือของศิษย์เก่าสุรวิทยาคาร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกันพัฒนาโรงเรียน ทั้งด้านอาคารสถานที่ สื่อ อุปกรณ์ วิสัยทัศน์ พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ควบคู่คุณธรรม ล้ำเลิศการกีฬา โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เทคโนโลยี การสื่อสารสองภาษา มุ่งสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากล
ศูนย์รวมสายทานน้ำใจแหล่ง
สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน รูปพระพักตร์ของพระอินทร์ อยู่บนตัวอักษร ส ว ค มีห่วงสามห่วงไขว้อยู่ด้านหลัง ความหมายคือพระอินทร์ หมายถึงผู้เป็นใหญ่ ตรงกับคำว่าสุระนำมาเป็นชื่อว่าสุรวิทยาคาร ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีคำขวัญประจำโรงเรียน ความประพฤตินำหน้า วิชาตามหลัง สีประจำโรงเรียน เขียว เหลือง อัตลักษณ์ของโรงเรียน ความรู้ควบคู่คุณธรรม เอกลักษณ์ของโรงเรียน กีฬาพาสามัคคี
ด้วยศักดิ์ศรี
ปัจจุบันมีนายเลิศชายสุขประเสริฐเป็นผู้อำนวยการ นายธีรภาพวลามิตร เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายทรงศักดิ์เสนาวงศ์ เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายยุทธชัยรัตนพงษ์เพียร เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ นายอารามบูญเจริญ เป็นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล มีครูทั้งหมด 158 คน เป็นชาย 51 คน หญิง 107 คน ครูต่างชาติ 6 คน ครูอัตราพิเศษ 9 คน พนักงานราชการ 2 คน บุคลากรสำนักงาน 12 คน ลูกจ้างประจำ 4 คน ยามรักษาการ 3 คน และลูกจ้างชั่วคราว 20 คน การจัดชั้นเรียนแบ่งเป็น ห้องเรียนพิเศษตามโครงการส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี จำนวน 15 ห้อง ม.ต้นระดับละ 3 ห้อง ม.ปลายระดับละ 2 ห้อง ห้องเรียนทั่วไปจำนวน 74 ห้อง แยกเป็นม.ต้น 33 ห้อง ม.ปลาย 41 ห้อง รวมทั้งสิ้น 89 ห้องเรียน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 4,148 คน ม.ต้น 2,026 คน ม.ปลาย 2,122 คน เป็นนักเรียนชาย 2,747 คน นักเรียนหญิง 1,401 คน
เกี่ยวเรื่องเรา เข้ามาชิงชัยความเถิดเพชรไว้ในนามนักกีฬา เรียนเราเรียน เล่นเราเล่นหัวใจเราเต้นสู่การซึ่งหน้าใครกล้ามาราวีเอาว่าใครกล้ามาราวีเราสู้เต็มที่ยอมตายดาบหน้าบุกเข้าไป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  เกี่ยวเรื่องเรา เข้ามาชิงชัยความเธอเก็บไว้ในน้ำ
ลักษณะพิเศษของโรงเรียนสุรวิทยาคาร เป็นโรงเรียนแกนนำการใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นโรงเรียนที่จัดห้องเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามประกาศของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี เป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล เป็นโรงเรียนกลุ่มเป้าหมายทดสอบพิซซ่า เป็นศูนย์สอวนวิชาชีววิทยา เป็นโรงเรียนพัฒนาความเป็นเลิศด้านกีฬาของจังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนต้นแบบจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นศูนย์พัฒนาการจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 33 จากการที่โรงเรียนสุรวิทยาคารได้พัฒนาคุณภาพทุกด้านจนเป็นที่ยอมรับ และได้รับคัดเลือกเข้าโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล ตั้งแต่ปี 2554 และมีผลงานการนำเสนอการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนมาตรฐานสากล ระดับภูมิภาคได้รับรางวัลดีเยี่ยม ผลการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2556 มีคะแนนเฉลี่ยทุกกลุ่มสาระเท่ากับ 45.58 สูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ ผลการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2556 มีคะแนนเฉลี่ยทุกกลุ่มสาระเท่ากับ 55.40 สูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ เกียรติประวัติและความภาคภูมิใจ โรงเรียนรางวัลพระราชทานจำนวน 2 ครั้ง ผลการศึกษาต่อของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2556 เตรียมทหารตำรวจ 10 คน ศึกษาต่อต่างประเทศ 1 คน เตรียมอุดมศึกษาพญาไท 2 คน มหิดลวิทยานุสรณ์นครปฐม 1 คน สาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น 3 คน จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ 3 คน สถาบันการศึกษาเดิม 555 คน อาชีวศึกษา 84 คน และสถาบันการศึกษาต่างๆในจังหวัดสุรินทร์ 30 คน และอื่นๆอีก 15 คน ผลการสอบเข้าศึกษาต่อของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2556 คณะแพทยศาสตร์ 15 คน แยกตามคณะและสาขาการเรียนดังนี้ กลุ่มวิทยาศาสตร์สุขภาพ 79 คน กลุ่มวิทยาศาสตร์กายภาพและเทคโนโลยีสารสนเทศ 49 คน กลุ่มวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี 47 คน กลุ่มสถาปัตยกรรมศาสตร์ออกแบบ 10 คน กลุ่มบริหารธุรกิจ พาณิชยศาสตร์ การบัญชี 74 คน กลุ่มครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์ 114 คน กลุ่มศิลปกรรม 16 คน กลุ่มมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ 89 คน และประกอบอาชีพส่วนตัว 27 คน สำหรับผลการสอบเข้าศึกษาต่อปีการศึกษา 2557 สามารถสอบเข้าศึกษาต่อคณะแพทยศาสตร์ได้ 13 คน เภสัชศาสตร์ 4 คน เทคนิคการแพทย์ ทันตแพทย์ สัตวแพทย์ บัญชี สถาปัตย์ วิศวกรรม ครุศาสตร์ อย่างละ 2 คน ที่เหลืออยู่ระหว่างติดตามรวบรวมข้อมูล